สวัสดีครับ ผมเบนซ์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีป้องกันคราบขี้นกฝังแน่นครับ ขี้นกกับรถยนต์หลายท่านอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ความเป็นจริงนั้นมันอาจจะกลายเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสีรถยนต์ที่คุณรัก เนื่องจากส่วนประกอบของขี้นกนั้นมีกรดอ่อนๆ ซึ่งมันแรงพอที่จะกัดชั้นแลคเกอร์บนสีรถคุณ และในที่สุดก็อาจจะทำให้สีรถของคุณเสียหายได้ วิธีป้องกันคราบฝังแน่นจากขี้นก เมื่อรถของคุณโดนขี้นกให้รีบนำน้ำสะอาดมาล้างและใช้ผ้านุ่มหรือกระดาษทิชชู่ซับออกมาจากพื้นผิวรถให้เร็วที่สุด ถ้าเป็นไปได้หมั่นเคลือบสีรถของคุณไว้อย่างสม่ำเสมอ เพราะน้ำยาเคลือบสีรถจะช่วยป้องกันการเกิดคราบฝังแน่นได้ในระดับหนึ่ง แต่ต้องไม่ปล่อยทิ้งไว้นานจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าหากปล่อยไว้นานจนเกินไปรถลูกค้าอาจจะต้องทำสีใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะทำสีหรือเคลมประกันภัย สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ ฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้บริการขอบคุณครับ